ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ประเด็นเรื่องของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่มีการนะครับพูดในนะครับที่สัมมนานะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็มีการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายและนะครับก็พรรคที่โดนนะครับเรื่องนี้ก็คือพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทำให้คนของพรรคประชาชนได้มีการเรียกว่าไปให้สัมภาษณ์ตามรายการต่างๆซึ่งแน่นอนครับต้องบอกเลยว่าคนนี้นะครับถ้าพูดถึงว่าแรงตรงประเด็นและชัดเจนก็ต้องเป็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งแน่นอนครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้มีการนะครับพูดนะครับในรายการหนึ่งนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วถามอย่างแรงๆเลยนะครับว่าเอ๊ะนะครับวันนี้จะให้ขอบคุณคุณอุดมเนี่ยไม่ได้ยักไหล่แล้วไปต่อนะครับแต่ตอนนี้กลายเป็นถอนงอกแล้วไปต่อหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยเลยครับว่าร้อนแรงแล้วก็ถามด้วยนะครับว่าวันนี้การที่ไปตรวจสอบจริยธรรมของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับการตรวจสอบจริยธรรมของคนอื่นเนี่ยแล้วตัวคุณเองเนี่ยไม่มีจริยธรรมของตัวเองเนี่ยนะครับสมควรที่จะให้คนอื่นมาตรวจสอบเหรอน่าจะนะครับเรียกว่าอะไรรู้สำนึกตัวเองนะครับรู้ขั้นตอนตัวเองไม่ต้องรอให้ใครมาตรวจสอบหรอกน่าจะนะครับทำการตรวจสอบตัวเองแล้วก็รับผิดชอบในตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็ร้อนแรงอย่างจริงๆนะครับก็คงได้ติดตามเรื่องนี้และอย่างที่บอกประชาชนนะครับบอกเลยครับว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนแบบนี้นะครับเอามาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการตัดสินนะครับยุบพรรคนะตัดสินพรรคการเมืองได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณวิโรจน์ให้สัม
การศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่า พรรคประชาเออขอบคุณเขาหรือยังฮะเนี่ย เขาบอกว่าพรรคประชาชนต้องขอบคุณเขานะฮะที่ยุบพรรคทำให้ได้เงิน ยี่สิบสามสิบ ล้าน เมื่อวานยังร้องไห้ยุบปั๊บไปเปิดใหม่น้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหล่ไปต่อเนี่ยฮะ
ผมต้องถามคุณอุดมดีกว่า
อ่า
ณวันนี้กล้าดูคลิปตัวเองหรือเปล่า
อืม
กล้าออกมายืนยันในสิ่งที่ตัวเองพูดว่าถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
คือณวันนี้ผมยืนยันเลยนะ คุณอุดมเนี่ย อาจจะไม่กล้าดูคลิปของตัวเองด้วยซ้ำ และผมเชื่อว่าคุณอุดมเนี่ยถ้าบอกตัวเองนะ อาจจะต้องบอกด้วยว่าถ้าย้อนอดีตไปได้อาจจะไม่อยากพูดประโยคนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ยักไหล่แล้วไปต่อแล้ว
ครับ
มันกำลังจะกลายเป็นถอนงอกผู้ใหญ่แล้วไปต่อแล้วด้วยซ้ำที่ผมพูดนะฮะคุณอุดมอายุหกสิบแปดแล้ว
อื ม ครับ
ประวัติเนี่ยนะครับผมไม่ต้องพูดถึงละเคยเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและประธานแผนกคดีคำสั่งคำร้องและขออนุญาตฎีกาในศาลฎีกา
ครับ
ผมคิดว่าอายุหกสิบแปดนะครับประวัติการทำงานเนี่ยนะครับก็มีมามากมายในฐานะ
ใช่ครับ
ผู้พิพากษา ผมยืนยันแหละว่าท่านอาจจะพูดด้วยความคะนองปาก
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านย้อนอดีตไปได้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่ทำเช่นนั้นเพราะอย่างนี้ ถ้าคุณอุดมเชื่อว่าคุณอุดมเนี่ยทำถูกต้องแล้ว
ครับ
คุณอุดมต้องออกมาโต้และยืนยันในสิ่งที่ตัวเองพูดว่าชอบแล้วถูกต้องแล้วแต่ณวันนี้คุณอุดมเงียบถูกไหม
อืม ครับ
ความเงียบไม่ตอบโต้ก็คือการยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองทำและอาจจะระลึกอยู่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่าจะถูกไม่ถูกผมว่า มันก็อยู่ใน ความตระหนักรู้ของท่านนะซึ่งผมอายุสี่สิบเจ็ดอายุน้อยกว่าท่านอยู่ยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
นั่นหมายความว่าตอนที่ผมเกิดเนี่ยท่านอาจจะกำลังจะจบ นะฮะปริญญาตรีแล้ว
ปริญญา ครับ
ผมคงไม่อาจจะไปสอนท่าน
อืม
แต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านไม่ออกมายืนยันว่าท่านถูกต้องเนี่ยท่านก็กำลังทบทวนตัวเองอยู่
อืม
แล้วถ้าเกิดท่านไม่เชื่อ
ครับ
ท่านก็ไปถามเพื่อนตุลาการของท่านคือตอนนี้คือผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ใช่
ผมวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของท่านซึ่งท่านเนี่ยที่อยู่ในฐานะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ววันนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านออกไปปาฐกถาไปบรรยายเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องพร้อมน้อมรับเพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านทำในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะดังนั้นท่านก็ต้องน้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ จะเป็นไปได้ไหมฮะถ้าผมผมผมพยายามมองในอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะฮะว่า อาจจะลืมว่าตัวเองณขณะนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่บนบัลลังก์พูดไปในฐานะอีกอีกหมวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมว่าสิ่งที่ท่านจะต้องสำนึกและตระหนักอยู่ในใจตลอดเวลาของคุณอุดมนะ เพราะท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ งานศาลมาเยอะถูกไหมครับท่านก็ต้องอยู่ในประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการด้วย
ครับ อืม
ผมอ่านให้ท่านฟังก็ได้นะข้อที่ยี่สิบแปด
ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ท่านเป็นองค์กรอิสระเนาะ
อืม
แต่ก็ต้องเทียบเคียงกับประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการโดยอนุโลมก็แล้วกัน
ครับ
ข้อยี่สิบแปดจริยธรรมเกี่ยวกับกิจการอื่นเนี่ยท่านไปบรรยายก็คือกิจการอื่นถูกไหม
ครับ
ผู้พิพากษาไม่พึงแสดงปาฐกถาบรรยายสอนหรือเข้าร่วมสัมมนาอภิปรายหรือแสดงความคิดเห็นใดๆต่อสาธารณชนซึ่งอาจ กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเกียรติศักดิ์ของผู้พิพากษาและจะต้องไม่ทำการดังกล่าวเพื่อประโยชน์ในทางธุรกิจไอในทางธุรกิจนี่ไม่เกี่ยวเยอะ
อืมอืมอืม
แต่ถามว่าสิ่งที่ท่านทำมันกระทบกระเทือนถึงเกียรติศักดิ์ของความเป็นตุลาการหรือไม่ ถ้าท่านไม่เชื่อตัวท่านเองถ้าท่านยืนยันว่าไม่กระทบกระเทือนต่อเกียรติศักดิ์พูดซ้ำสิ
อืม
พูดอีกสิ
อืม
ยืนยันสิว่าตัวเองพูดถูกต้องสิอย่างเงียบสิ
ครับ
การที่ท่านเงียบก็แสดงว่าท่านก็ตระหนักระดับหนึ่งแล้วว่า อาจจะ ไม่สอดคล้องกับจริยธรรมในข้อที่ยี่สิบแปด
อืม
ยังฮะ ในข้อที่สามสิบห้าจริยธรรมเกี่ยวกับการดำรงตนและครอบครัว ผู้พิพากษาจะต้อง เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่ในกรอบของศีลธรรม และพึงมีความสันโดษ
ครับ
เอออย่างนี้สันโดษไหม ครองตนอย่างเรียบง่ายสำรวมกริยามารยาท เนี่ย ถ้าท่านบอกเนี่ยสิ่งที่ท่านพูดที่สุราษฎร์เนี่ยสำรวมกริยามารยาทแล้วนะพูดซ้ำสิผลิตซ้ำสิ
ครับ อืม
อย่างเงียบสิ
ครับ
นะอย่างนั้นผมคิดว่าท่านตระหนักรู้เองอ่ะท่านอายุมากกว่าผมต้องยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้ท่านจบปริญญาตรีผมเพิ่งเกิด
ครับ
<laughs> อย่าให้ผมเป็นคนรุ่นหลังต้องมาสั่งสอนท่านเลยนะ
แต่จริงๆทางอาจารย์อุดมเนี่ยมีเหมือนมีคำถามฝากมาด้วยนะฮะก็คือว่ายุบพรรคแล้วสถาบันพรรคการเมืองอ่อนแอจริงหรือยุบสามวันตั้งพรรคโดยไปสวมรอยส่งคนไปฝังอยู่ในพรรคเก่านี่คือวิธีการดำเนินการทางพรรคการเมืองโดยสุจริตและชอบธรรมจริงหรืออันนี้ที่ท่านพูดในงานสัมมนาเดียวกัน
อืม
คุณวิโรจน์มองไงกับเรื่องนี้ฮะ
ผมก็คิดว่าก็ ก็ต้องถามว่ากลไกเนี่ย ที่ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความท่านทำไมท่านไม่มองให้ลึกไปกว่านั้นล่ะเพราะถ้าเกิดท่านตั้งคำถามที่ลึกไปกว่านี้ท่านจะกระทบกระเทือนถึงที่มาของตนเองไง ว่าท่านมีที่มาจากสวสองร้อยห้าสิบที่มาจากคสชไง
ครับ
ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้นตอเนี่ยหรือที่มาเนี่ยของ ของทั้งองค์กรอิสระก็ดีหรือที่มาของอำนาจต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ
เพราะอำนาจองค์กรอิสระเนี่ย ถ้ามันถูกทำลองคองธรรมเนี่ยมันจะมีกลไกต่างๆนานาอย่างนี้เกิดขึ้นผมถามจริงๆเถอะ มันจะมีกลไกที่องค์กรอิสระเนี่ยมีอำนาจที่ล้นเกินมายุบพรรคนั้นพรรคนี้ได้จริงๆเหรอ และการที่ท่านกล้าพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
กล้าแบบ ผมเรียกว่า พูดในฐานะผมเนี่ยหลายคนก็บอกว่าท่านพูดตลกร้ายอะตลกที่ขำไม่ออกตลกแบบผิดกาลเทศะแบบเนี้ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมตั้งคำถามถ้าองค์กรอิสระเนี่ยที่ยึดโยงกับประชาชนจริงๆมีกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพจริงๆคนที่ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะกล้ามีพฤติกรรมเช่นนี้เหรอ การที่ท่านมีพฤติกรรมเช่นนี้มันสะท้อนบางอย่างแล้วว่าการยึดโยงกับประชาชนมีปัญหาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การตรวจสอบถ่วงดุล มีปัญหาแล้วและกำลังสะท้อนว่าอำนาจองค์กรอิสระกำลังล้นเกิน
ครับ
และอาจจะล้นไปมากกว่าอำนาจอธิปไตย สามอำนาจคือบริหารนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการด้วยซ้ำนะ
ครับ
ด้วยคำว่าผูกพันทุกองค์กรแต่ไม่ยึดโยงกับประชาชนไม่สนใจที่มาว่ามาจาก การสืบทอดอำนาจของเผด็จการท่านตอบสิ
ครับ
ว่าที่มาของท่านมาจากสวที่มาจากคสชหรือเปล่าแล้วสวสองร้อยห้าสิบสุดท้าย มาอย่างถูกต้องไหมหรือเป็นการจิ้มเลือก
ครับ
ท่านไปตามข่าวเก่าๆก็รู้ทำไมท่านไม่ถามถึงต้นตอเล่าถูกไหม อืม
นี่อันนี้เพื่อเพื่อความเป็นธรรมแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าทีมงานลองต่อสายอาจารย์อุดมสิทธิวิรัชธรรมได้เนี่ย เดี๋ยวแจ้งผมหน่อยแล้วกันนะเผื่อว่าท่าน
เออต่อสายเลยเพราะผมอยากจะรู้ว่าท่านจะพูดซ้ำไหม
ท่านอยากจะ เผื่อท่านอยากจะชี้แจงอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าโอ้โหสิ่งที่มันออกไปตามคลิปเนี่ยก็ร้อนแรงจริงๆในโลกโซเชียลนะฮะมีคนถามมาเยอะฮะคุณวิโรจน์ว่าแล้วอย่างนี้พรรคประชาชนจะไปร้องจริยธรรมหรือจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไหมฮะ
ผมว่าเราก็ใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรเข้าใจว่าตอนนี้ก็กำลังอภิปรายสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่
อืมอืม ครับ ครับ
แต่ผมว่าเราอย่าไปติติงในเรื่องของพฤติกรรมของคุณอุดมเลย
ครับ
ผมคิดว่าเราถามคำถามต่อดีกว่าว่าทำไมพฤติกรรมอย่างเนี้ย ของคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมตั้งคำถามเนี่ยคนเราเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของผู้พิพากษาที่ออกมาให้ความเห็น
ครับ
ในคดีที่ตัวเองรับผิดชอบไหม เคยเห็นการวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ต้องหาของผู้พิพากษาไหม
ครับ
ไม่เคยเลย
อืม
มันเป็นความผิดปกติของการพิจารณาอรรถคดีแล้ว
ครับ
แล้วถามว่าทำไม อย่าเพิ่งลืมหน้าคุณอุดมนะแต่ถามว่าทำไมคนคนนี้ ถึงกล้าพูดแบบนี้ผมก็บอกว่าแสดงว่า
ครับ
ผมเดานะผมคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่รู้สึกเหิมเกริมไง
อืม
รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจที่ล้นเกินไงรู้สึกว่าตัวเองปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุลจากอำนาจที่ชอบธรรม จากประชาชนไง
ครับ
ขาดการยึดโยงกับประชาชนคือประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าชื่อเพื่อถอดถอนได้ไง
อืม
ถูกไหมทางสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาไม่สามารถที่จะดำเนินการถอดถอนได้ไงอาจจะทำได้แต่กลไกมันยากไง
อืม ครับ
ก็เลยก็เลยมีพฤติกรรมแบบกล้าที่จะแซว
อืม
กล้าที่จะมีพฤติกรรมที่อาจจะขัดกับประมวลจริยธรรม
ครับ
ของข้าราชการตุลาการโดยเทียบเคียง เช่นนี้หรือไม่ผมก็ต้องตั้งคำถามผมว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
ผมว่าเป็นการ วัดจริยธรรมภายในใจของคุณอุดมละ
ครับ
คือ จำเป็นต้องมีคนไปร้องไหม
อืม
ไม่จำเป็นเลย ผมว่าอยู่ที่สามัญสำนึกของคุณอุดม
ครับ
ว่าจะต้อง ในคุณในเมื่อคุณกล้าตัดสินนะจริยธรรมของคนอื่นคุณต้องกล้าที่จะเป็นกระจกสะท้อนตัวเอง
ครับ
และถ้าคุณอุดมเงียบเนียนต่อกรณีนี้คือทนได้ทนไป
อืม
นะครับ กรณีนี้กำลังจะเป็นบรรทัดฐานใหม่นะว่าคนในประเทศนี้ระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกระทำการเช่นนี้แต่เงียบเนียนไม่รับผิดชอบอะไรไม่ให้ความเห็นอะไรแล้วก็อยู่ทนต่อไปให้คนรุ่นหลังถอนงอกไปเรื่อยๆและสร้างความมัวหมองกับสถาบันคือ ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่คือข้อที่หนึ่งคุณอุดมต้องตัดสินตัวเองถ้าคุณอุดมเงียบก็จะเป็นบรรทัดฐานและไม่ใช่จะเสื่อมเสียต่อคุณอุดม
ครับ
นั่นหมายนามสกุลของคุณอุดมด้วย
อืม
กรณีนี้เทียบเคียงกับการที่ ทำถนนลูกรังให้เสร็จก่อนเลย
อืม
กรณีที่สองสิ่งที่จะเสื่อมเสียตามด้วยคือศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย อีกแปดท่าน
อ่า โดนมองรวมไปด้วย
ท่านจะปกป้องคุณอุดมเหรอ
อืม
คุณอุดมเนียนก็เนียนตามเหรอ
ครับ
หรือวันนี้ต้องรอให้คนมาร้องเหรอผมว่าองค์กรที่เป็นสถาบันที่ประชาชนพึ่งพาได้เนี่ยเมื่อมีความท้าทายต่อจริยธรรมที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ผมว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก่อนคือตัวผู้กระทำแต่ถ้าตัวผู้กระทำขาดสำนึกองค์กรนั่นแหละที่จะต้องจัดการตัวเองถูกไหมแต่ถ้าเกิดตัวผู้กระทำก็เงียบตัวองค์กรก็เงียบ
ครับ อืม
ก็จะเกิดบรรทัดฐานใหม่ว่า ไม่สำนึกในโทสานุโทษของตนเองนั่นหนึ่งแล้วและองค์กรก็ยังปกป้องตัวเอง
ครับ
ทำสองมาตรฐานแล้วจะมีหน้ามีตามีความน่าเชื่อถือไปตัดสินคนอื่นได้ยังไง
อืมอืม
อันนี้ผมก็ฝากประเด็นนี้คืออันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะเกี่ยวกับ
อ่าอันนี้เราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนั้นครับ
ใช่ นะครับนี่คือพฤติกรรมของตุลาการท่านหนึ่งแล้วก็ท่าทีและการแสดงความรับผิดชอบของตุลาการท่านที่เหลือในฐานะสถาบันของท่าน
ครับทีนี้พอ